ก็รักมันเป็นอย่างไรอยากจะรู้จริงๆที่ว่าดีนั้นมันดีขนาดไหน คงจะดีต่อใจแต่มีไหมสักคนจะช่วยสอนให้ฉันได้รักเป็นสักที สวัสดีครับ ผม K.Ken กริดนะครับ จากค่าย Melodic Music Studio ครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาฝากเพลงซิงเกิลของผมครับที่ออกไปแล้วนะครับเพลงชื่อว่าเพลงลองครับ เพลงนี้ก็จะมีความหมาย happy ดีครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเพลงรักครับ เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่อยากจะลองหาความรักครับ ก็ผมก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ที่ได้มีโอกาสดีๆ แล้วก็ได้มีซิงเกิลของตัวเองครับ เนื้อหาก็จะเป็นเพลงสนุกๆครับ ใช่ครับ ก็เป็นเพลงแนวป๊อปครับกับความรักครับ คาดหวังกับเพลงนี้หรือเปล่า ก็คาดหวังครับ ก็เพลงนี้ก็สามารถไปติดตามได้ทางช่อง YouTube ของ Melodic Music Studio นะครับ ก็ฝากให้ติดตามเพลงของผมด้วยนะครับ ก็ทางสามารถติดตามได้ทาง Instagram ของผม K.Ken Grid ครับ กับ YouTube Channel ของผมกริดฤสึกประเสริฐกับ YouTube Channel ของ Melodic Music Studio ครับ